เจ้า ขอน้อมขอละพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าพเจ้า ขอโอกาสเป็นใจเพื่อนสมณะครับ เจริญธรรมผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านนะ กัมมุนาวกติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรามาสั่งสมกรรมดีๆนะ ทุกอย่างทุกสิ่งที่เราทำ จะเป็นของเรา ทำดีก็เป็นของเราทำไม่ดีก็เป็นของเรา ให้เรามาสั่งสมกรรมดีๆนะ กัมมุนาวรตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าเราเข้าถ้าเราเข้าถึงสัจธรรมเข้าถึงปรมัตถธรรม พุทธภาษิตบทนี้ เราจะ ไม่กล้าไปทำชั่ว ไม่กล้าทำเลวจะทำแต่ความดี ทำไปทำทำแต่สิ่งที่ถูกต้องถูกสัจจะเท่านั้นเอง เพราะทุกคนหนีไม่พ้นกรรมนะ ใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่ว ก็ต้องรับวิบากกรรม โดยเฉพาะยุคนี้ เพราะท่านบอกว่า โอ้ยุคนี้ คนคนทำชั่วคนทำเลวจะถูก ปราบปรามไปตามสัจจะของมัน ไม่มีใครทำเขาหรอก สัจจะที่เขาทำมันจะส่งผลมาเรื่อยๆเพราะท่านบอกช่วงนี้สนุก สนุกมากดูดีๆการเมือง ทั้งเรื่องศาสนาก็ตามเรื่องการเมืองก็ตามเรื่องของ คนในสังคมอุ้มสนุกเมื่อคืนนี้พอท่านเทศได้ฟังหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มันเพราะว่า คนคนชั่วคนผิดศีลคนโกงจะถูกปราบปรามไป จริงๆพ่อท่านเทศตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วล่ะ จากนี้ไปคนชั่วคนเลวจะถูกปราบปรามลงไปหมดสิ้น นี่เราเห็นเป็นเห็นประจักษ์ใช่ไหม ทีละคนสองคนก็ต้องไปตามกรรมของมัน ให้เรามาสั่งสมกรรมดีๆของเรานะเราทำกรรมดีมันก็จะดี เราทำไม่ดีเราก็ไม่ดีนะอันนี้เป็นสัจธรรมนะ ความรู้ของพระเจ้านะจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเป็นศาสนาวิทยาศาสตร์นะ ความรู้ของพระเจ้าเป็นความรู้ที่แก้ไขข้อบกพร่องของมนุษย์ ความบกพร่องของมนุษย์เนี่ย คนที่ไม่เอาธรรมะของพระเจ้าคือก็ตัวเองก็ไม่ได้แก้ไขข้อบกพร่องตัวเอง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่แก้ไขข้อบกพร่องของมนุษย์นะ เพราะท่านบอกว่าในอนาคตเนี่ย คนทั้งโลกจะมา ศึกษาศาสนาพุทธ เมืองไทยจะเป็นมหาอำนาจทางคุณธรรม เพราะว่าเมืองไทยมีแก่นแกนเนี่ย แก่นแกนของศาสนาพุทธที่แท้จริง อื่นๆไม่ใช่นะ อื่นๆไม่ใช่ศาสนาที่เราเห็นอยู่ในสังคมเนี่ย มันไม่ใช่มันแค่เปลือกแค่กระพี้ แค่แพ็กกิ้ง มีแต่พฤติกรรมมีแต่พิธีกรรมไม่มีเนื้อแท้เนื้อแก่นแท้แก่นธรรม เนี่ยแก่นแท้แก่นธรรมที่แท้จริงอยู่ที่เรา เพราะท่านบอกว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของ ของโลกนะพวกเราเป็นแกนเป็นแก่นเป็นแกน สิ่งที่พวกเราทำ ข้างนอกข้างนอกก็ไม่ทำกันหรอกนี่หรอก ไม่มีฉะนั้นพวกเราถือว่า เป็นโชคดีมหาศาลนะ ที่ได้มาเกิดมาร่วมยุคร่วมสมัยกับพระโพธิสัตว์ที่มารื้อฟื้น ฟื้นศาสนาพุทธ มาสืบทอดศาสนาพุทธซึ่งมันผิดมาเป็นพันพันปีแล้วล่ะไม่ได้ผิดมาแค่ยุคที่ผ่านมาไม่ใช่ผับผิดมานานแล้ว เพราะท่านแก้กลับมันถึงยากไง คนไม่เคยเข้าใจคนเข้าใจยากมากเลย แต่พ่อท่านก็ไม่ย่อท้อนะ ไม่ย่อท้อที่จะภาคเพียรที่จะทำฉะนั้นพวกเราแต่ละคนก็ถือว่ามีบุญพอสมควรที่ได้มาเกิดร่วมยุคร่วมสมัยกับท่าน จริงๆแล้วเมืองไทยโชคดีตรงที่ว่า ยังเหลือพระไตรปิฎก สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ที่ผ่านมาพระสงฆ์องค์เจ้าที่พยายาม สืบทอดศาสนา ก็เหมือนแค่เพราะท่านบอกอุปมาอุปมาเหมือนแค่จับกัง รู้จักจับกังไหมบุหรี่แบกทองแบกลังทองมา ให้พวกเราใช้แบกทองมาให้พวกเราได้ได้ใช้นะ ตัวคนแบกทองไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะท่านใช้คำนี้ชัดเจนนะ แบกลังทองมันจับกังแบกมา ให้เราได้ใช้ ให้เราได้อาศัยพระไตรปิฎกนี่แหละ นี่พระศาสนาพุทธที่ผ่านมาพระสงฆ์องค์เจ้าที่สืบทอดมาเป็นพันพันปีเขาแบกลังทองมา มาให้พวกเราใช้ให้พระท่านได้ใช้ ฉะนั้นพวกเราต้องเข้าถึงปรมัตถ์นะ คนที่เข้าไม่ถึงปรมัตถ์ก็เหมือนจับกังอะนะเหมือนจับกังแบกลังทอง แต่มากลัวเหมือนกันว่าเราจะเป็นจับกังกันนะ เราต้องแต่ละคนต้องสังวรระวังนะ เรายังไม่เห็นเป็นจับกัง จับกังรับจ้างแบกทอง เนี่ยจริงๆศาสนาพุทธนี้ก็เป็นจับกังจริงนะไปสวดมนต์ทั่วไปใช่ไหม ไปงานพิธีการศพงานแต่งงานงานอะไรขึ้นบ้านใหม่พิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันไปจับกัง ทำไมต้องไปจับกัง เพราะเทศเสร็จเทศเสร็จแล้วมีการเทศไง มีใส่ซองใช่ไหม เขาถามคุณทวีเนาะ เทศปั๊บจะมีให้ซองเนี่ย เนี่ยยิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาว่าหนักเลยนะยิ่งขณะถ้าเป็นเจ้าอาวาสนี่ต้องอย่างน้อยต้องเป็นพันขึ้นไปสามพันอ่ะเขาว่านะ สามพันใช่ไหมเออถ้ามันสูงกว่านั้นเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดสงสัยเป็นหมื่นแน่ๆเลยเพราะเป็นแสนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่า ค่ารถ
ถ้าถ้าถ้าโยมอีกท่านที่เป็นที่เป็นแม่ค้า
เออ
อันนี้ก็ต้องให้ต้องซองเลย
เออ เออ
ทายกทายก
ถ่ายยก
ก็ต้องได้ซอง
ไปจับกังแบกลังทองเนี่ยไปจับกัง แต่พวกเราไม่ใช่นะเราเทศฟรีสามารถไปได้ฟรีก็ คือมันคือไป ไปเผยแผ่ศาสนานะไปเทศไปต่างๆนี่ที่ผ่านมาโอ้อาตมาไปเทศเยอะเลยนะถ้าอาตมาเป็นพระข้างนอกรวยเลยนะไปไปดูแลตั้งหลายวัดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแล้วจะไปเมคาโศก ก็จะเมคาโศก ก็ไปเลไลอโศกไปดินน้องแดนเหนือไปขอนแก่นไปหินผาฟ้าน้ำโอ้ถ้าอาตมาเป็นพระข้างนอกรู้ใส่รวยแน่เลย <laughs> ใช่ไหม รวยเละเลยไปทั้งหลายที่นะโอ้โหแต่ละที่คนก็อยากจะถวายเงินทั้งนั้นนะ เออแต่เราไม่เอาเนาะไม่เอา ให้ญาติโยมมานั่ง ฟังเทศฟังธรรมตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งทำเนี่ยแต่ว่าไปที่ไหนที่ไหนแล้วแต่ก็ตื่นตีสามครึ่งกินข้าวมื้อเดียวแบบเนี้ย ไปเทศได้ฟรีโยมก็ตั้งใจปฏิบัติ นั่นสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะ วันนี้ประทับใจมีศีลแปดคนเยอะหน่อยนะปกติถ้ามีเข้าใครศีลแปดคนจะน้อยกว่านี้ ก็อยากให้จัดศีลแปดทุกอาทิตย์เลยดีไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนจะได้มาเยอะๆนะมาสั่งสมบุญไง <coughs> การมาฟังเทศฟังธรรมฟังธรรมคือมาสั่งสมกุศลกรรมให้ตัวเอง ทำให้เป็นโปรตีนนิสัยนะทำให้ได้ประโยชน์เต็มๆสิ่งเหล่านี้จะเป็นทรัพย์แท้ที่จะติดตัวเราไป เหลือเหลือสิ่งอื่นใดไม่ใช่นะไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์แท้ของชีวิต ก็อยากจะฝากพวกเราต้องทำงานมาอยู่ว่าแล้วต้องเข้าใจต้องรู้นะ ว่าเราไม่ได้จับกังนะเราไม่ได้จับกังเราต้องรู้เข้าใจเรื่องศาสนาพุทธ เพราะว่ายุคนี้คนที่มาเปิดเผยศาสนาพุทธที่แท้จริงนะต้องว่ามีเฉพาะพ่อครูนะ ที่อื่นยังไม่ใช่ยังไม่ชัดเจนทีเดียว ไม่ชัดเจนทีเดียวแต่พ่อครูพ่อครูชัดเจนนะ เมื่อคืนเมื่อวานนี้แต่มาตอน ห้าโมงดู ย้อนอดีตอโศก เขาเอาชายพ่อท่านถูกจับปีสามสองเห็นแล้วโอ้ พวกเราถูกรังแกจริงๆนะโอ้รังแกกลั่นแกล้งต่างๆนานา เนี่ยตั้งแต่ปีสามสองถูกจับคุกถูกคุมขังโอ้ คือเอามาฉายเพราะว่าจะได้เห็นว่า เถรสมาคมนี่สองมาตรฐาน ปฏิบัติเราอย่างหนึ่งกับปฏิบัติธรรมชโยก็อย่างหนึ่ง คนละเรื่องกันเลยนะใครได้ดูไหมเมื่อคืนเมื่อวานนี้ บอกเล่าข่าวอโศกสองมาตรฐานจริงๆของเราไม่ผิดของเราถูกแท้ๆถูกกลั่นแกล้งสารพัดจับถูกติดคุกติดตารางถูกถอดเสื้อถูกจีวรเห็นแล้ว เนี่ยต่อมาเลยโอ้เข้าใจว่าพ่อท่านบอกว่าคนถูกอ่ะจะยอมได้ จะยอมแพ้ได้พ่อท่านถูกยอมแพ้ยอมนุ่งชุดขาวปีสามสอง คนถูกจะยอมแพ้เหมือนเพราะท่านยกตัวอย่างง่ายๆพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มีเดชใครฆ่ายังไงก็ไม่ตายแต่สุดท้ายคิดถึงว่าโอ้ เราเราจะยอมเลยยอมดีกว่า ยอมดีกว่าฆ่าตายพระโมคคัลลานะยอมตายนะ เนี่ย คนถูกก็จะยอมแพ้ได้ เพราะท่านก็ยอมแพ้ยอมถูกติดคุกติดตารางถูกชุดเขาเนี่ยนี่คือลักษณะของคนถูกไง ถ้าคน คนชั่วไม่ยอมหรอกคนผิดไม่กล้ายอมไม่ยอมรับผิดหรอก มันจะพยายามที่จะกลบเกลื่อนที่จะบิดเบือนเนี่ยเหมือนที่อดีตนักโทษหนีนักโทษชายใช่ไหมทักษิณ หนีไม่ยอมกลับมาเลยมันไม่กล้าเผชิญความจริงไง ไม่กล้าพิสูจน์ความจริง อย่างพ่อท่านนี่กล้าเผชิญความจริง ตอนที่ถูกติดถูกจับไปเนี่ย ทนายทนายแม็กไซไซทองใบทองเปาถามพ่อท่านว่า จะต่อสู้เอาชนะหรือต่อสู้ตามความเป็นจริงถามพ่อท่านนะ ทนายแม็กไซไซนะ แม็กไซไซทองใบทองเปาหลายพระละ ถามพ่อท่านแนวทางการต่อสู้ท่านจะต่อสู้เพื่อให้จะได้ชนะหรือว่า ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริง เพราะท่านต่อสู้พิสูจน์ความจริง ไม่เอาชนะโอ้โหแต่มาดูอะไรจริงดูไม่รู้กี่ครั้งแล้วยิ่งดูยิ่งซาบซึ้งว่าโอ้โห สิ่งที่พ่อท่านพูดสิ่งที่พ่อท่านกระทำเนี่ย มันเป็น มันเป็นสัจธรรมเป็นปรมัตถธรรม ที่เราสามารถที่พิสูจน์เห็นได้ในชาตินี้เนาะ เนี่ยอย่าง อย่างพ่อท่านพูดถึงว่าเมื่อคืนนี้พูดถึงว่า อย่างเมืองไทยเนี่ยอย่าง อะไรนะ วิธีกรชื่ออะไรสรยุทธ์ ยังมีฮีริโอตปะถูกโซเชียลเนี่ยกดดันนะโอ้โหไม่น่าเชื่อโซเชียลจะมีฤทธิ์แรงขนาดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะเนี่ยโอ้โหมันใครจะเกินสรยุทธ์ ทัศน จินดาเนี่ยโอ้โหไปที่ไหนไปเหนือไปใต้ดูทุกบ้านเลยนะ อย่างโมนิวันสุเนี่ยปกติวันสุดีเขต เขตการเคหะเนี่ยไปเข้าในตลาดนี่เปิดสรยุทธ์ทุกช่องเลยนะ โมนี่เงียบ <laughs> ลาออกมา ดังมากเลยนะแต่ใครใครจะเชื่อว่า กรรมที่ทำมาตั้งตั้งแต่ปีสี่สี่สองใช่ไหม สิบกว่าปีที่แล้วนี่มันจะเปิดไปยุคนี้พอดีอะนะ โอ้โหแต่ว่าโอ้ ธรรมะกำลังธรรมะกำลังทำงานนะศีลธรรมกำลังทำงาน เนี่ยคนชั่วคนเลวก็จะถูกเปิดมาเรื่อยๆอย่างสมเด็จช่วงใช่ไหม รถเบนซ์หรูอย่างเงี้ยใช่ไหม แม้แต่ธรรมกายเนี่ยโอ้โหไปโกงเขาหลายร้อยล้านนะโอ้โห มันก็มาเปิดในช่วงนี้ทุกอย่างมันลงตัวพอดีเลย พอท่านบอกโอ้ช่วงนี้มันสนุกนะดูดีๆอยากกระพริบตา กระพริบตาศีลธรรมกำลัง อ่า ศีลธรรมกำลังทำงาน ธรรมะกำลังมีฤทธิ์ศาสนาพุทธกำลังมีฤทธิ์ อย่าง ท่านพวกเราแต่ละคนถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เราก็มาสั่งสมบุญให้ตัวเองนะ อีกไม่กี่วัน วันที่ยี่สิบอยากจะเชื่อโฆษณาชวนไม่ได้ชวนเชื่อหรอกชวนไป โฆษณาชวนไปบ้านไปปฐมไปสันติอโศก เพราะท่านจะจัดงาน อะไรนะศิลปะโลกุตระธรรมเนี่ยที่สันติอโศก ต้องมาสังเกตเนี่ย ในศิลปะนี่พ่อท่านเคยมีความลึกซึ้งนะ ศิลปะธรรมะก็เป็นคนที่สนใจศิลปะเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่เคยเห็นใครที่จะพูดเรื่องศิลปะอธิบายได้ลึกซึ้งเท่าพ่อท่าน ศิลปะโลกุตระ ศิลปะโลกุตระมีห้าระดับ ก็หนึ่งหนึ่งราคะลามกก่อน ลามก ลามกที่เราเห็นเนี่ยลามกเนี่ยหนัง หนังอาหนังเอ็กอะไรเนี่ยลามกจกกระเปดแล้วเนี่ย ลักษณะราคะภาพวาดบางภาพนี่ภาพโป๊ภาพเปลือยภาพสมสู่กันเนี่ยนี่คือลามก ไม่ได้ศิลปะหรอกแต่พวกมิจฉาทิฏฐิเขาคิดว่าเป็นสามเป็น ศิลปะไม่ใช่เป็นศิลปะลามก ศิลปะพอท่านบอกให้คำจำกัดความว่าศิลปะ ถ้าดูภาพเนี่ยวาดภาพมาป๊บนี่นะ ดูป๊บกิเลสมันกำเริบอันนี้คือลามก แต่ถ้าดูป๊บ กิเลสหดเลยนะอันนี้คือศิลปะ พิสูจน์ง่ายๆนะ ให้เราตรวจสอบง่ายๆลักษณะศิลปะที่แท้จริงคือ ดูป๊บเกิดปองสังเวช เปิดเข้าใจสัจธรรมนี่คือศิลปะแต่ถ้าดูปั๊บ กิเลสมันขึ้นกามันขึ้นอันนี้คือลานี่คือลามกลามกไม่ได้ศิลปะ ลามกราคะอย่างราคะทุกนี้เต็มไปหมดเลยนะราคะมันไม่ไม่โป๊ไม่ไม่โป๊จนเกินไปมันอะไรป๊อปป๊อปแบมแบมอ่ะนี่คือราคะ อย่างอย่างเพลงทุกเพลงอ่ะ ในเมืองไทยหรือในโลกก็แล้วแต่นะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือเพลงราคะเรื่องรักเรื่องรักรักใคร่ใคร่นี่คือราคะ ลองลองตรวจดูได้เนี่ยทั้งเพลงจีนเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงลาวเพลงเขมร คล้ายๆกันหมดเรื่องเกี่ยวพาราเสียนี่คือราคะ อธิวันนี้อธิบายเรื่องความรู้ให้พวกเราฟังนะราคะ เรื่องธรรมะเรื่องสาระก่อน สาระก็คือเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมชื่นชวนเชิญชวนใน รักษาสิ่งแวดล้อมชื่นชมธรรมชาติอย่างสิ่งเหล่านี้ก็คือลักษณะของ ของสาระมีสาระบ้าง เรื่องพระคุณแม่พระคุณครูเนี่ยต่างๆเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยนี่คือลักษณะของสาระ มันมีสาระ มีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยเนี่ยเป็นสาระมีประโยชน์นะ นี่คือแค่ระดับที่สามส่วนสี่ธรรมะ ธรรมะเรื่องของธรรมะธรรมโมนี่แหละเพลงธรรมะ ให้คนกลัวบาปกลัวกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งก็มีอยู่พอสมควรแต่ไม่เยอะนิดหน่อยไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรอก นี่คือก็มีส่วนลักษณะของโลกุตระคือสิ่งที่เพลงที่พ่อท่านแต่งคือโลกุตระธรรมคือเหนือ เหนือธรรมชาติ คนคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเนี่ยที่เพลงพ่อท่านแต่งทุกเพลงนะอย่างเมื่อคืนนี้พ่อท่านพูดเรื่องของ อะไรป่ากามป่ากามเนี่ย วันนี้ผมไม่ได้อธิบายเรื่องเพลงแล้วนะแต่ว่าเสือเห็นว่าศิลปะมีตั้งห้าระดับนะ ฉะนั้นใครสนใจนะวันที่ ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบมีศิลปะโลกุตระที่สันติอโศกอย่าพลาดนะ จัดครั้งแรกในโลกในในประเทศในโลกก็ว่าได้นะศิลปะโลกุตระแต่ว่าคงไม่มีที่ที่ไหนจัดหรอกมีพ่อท่านจัดครั้งแรกในในโลกก็ได้เป็นสิ่งที่ ควรจะน่าจะไปนะนี่ ให้เรียกว่าเกริ่นนำให้พวกเราเข้าใจนะอีกอย่างก็คือวันที่ สิบวันที่ยี่สิบเราก็จะไปจัดลงบุญ จัดตลาดบุญนิยมใช่ไหมจะมีขายสินค้า สี่ระดับเลยนะ ตลาดบุญนิยมสี่ระดับเลยนะตั้งแต่โลตั้งแต่อะไร ระดับที่สี่นะขายต่ำกว่าทุนนะตาอายะ ขายเท่าทุนขายต่ำกว่าท้องตลาดแล้วก็แจกฟรี ส่วนอาหารอาหารเราก็จะไปแจกฟรีนะ ให้ข่าวทางสีมาโศกก็จะไปแจกหมี่โคราชแจกฟรีนะแจกฟรี ก็เชิญชวนนะใคร ญาติโยมที่อยู่ พวกเราคงจะไปกันเกือบหมดแล้วมั้งหรือบางคนไม่ไปก็แล้วแต่ไม่ปัญหาแล้วแต่ ก็โฆษณาไว้นะ เนี่ยก็เกริ่นนำให้พวกเราว่า ตอนนี้โลกไปถึงไหนแล้วอโศกไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฉะนั้นพวกเรา วันนี้ก็วันอุโบสถศีลเนาะ ก็จะญาติโยมทุกคนพูดเนาะ พูดจะสรุป สรุป ไปงานพุทธาที่ผ่านมาก็ได้สรุปสภาวะจิตสภาวะธรรมก็ได้ หรือสรุป ใจตัวเองอ่ะ ใครอยากจะพูดใจก็เอานะแต่มีกำมีจำกัดเวลาเดี๋ยวดูนับคนก่อนหนึ่งสองสาม ยี่สิบสามคนยี่สิบสามคนคนละกี่นาทีดีเนาะ ยี่สิบสามคนถ้าคนละสองนี่ก็สี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบหก ก็ประมาณไม่เกินสามนาทีเนาะไม่เกินสามนาทีเนาะ ไม่เกินสามนาทีอ่ะคอยแต่ก็พอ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 ประมาณแล้วกันเอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำเนาะ ถ้าให้พูด สภาวะจิตที่ผ่านมาแต่ละคนอุ้ยคนละคนละครึ่งชั่วโมงก็ไม่พอนะ เอาเนื้อเนื้อแต่ละคนเนาะ อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเชิญอาจารย์กมลเลยถ้าวันนี้เชิญว่าสีมาโสเริ่มจะเจริญนะผู้ชายเยอะนะวันนี้ <laughs>